สวัสดีครับ เลาะเลยลุยเลยนะครับ คลิปนี้เลาะเลยลุยเลยจะพามาชมบอนสีนะครับ ที่อยู่บ้านของผมเองนะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้เราจัดไว้แบบเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะครับ อันดับแรกเรามาดูสองกระถางนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชม เป็นฮกหลงที่เราจะทำเป็นฟอร์มกอ เป็นกอใหญ่เลยนะครับ เอาไว้ประดับที่บ้านนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ นี่ครับ รับรองนะครับ อีกไม่นานนะครับ กอใหญ่สวยแน่ๆนะครับ สองกระถางนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เองก็จะเป็นบอนสีนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นผีเสื้อชมพูนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ครับ เราปลูกไว้ในกระถางล้อ วงล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้นะครับ ฝนมานะครับ ฤดูฝนหน้านี้นะครับ สวยงามแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวแดงนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ฟอร์มกอนะครับ เป็นวัวแดงนะครับ นี่ครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนกระถางนี้เป็นกระถางบัวดินนะครับ ตอนนี้บัวดินก็ถูกโละแล้วนะครับ เอาบอนสีมาแทนนะครับ สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อชมพูนะครับ ท่านผู้ชม นี่ ผีเสื้อชมพูล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ นี่แหละครับ ที่เราปลูกไว้ให้เป็นฟอร์มกอเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ จัดใส่กระถางนะครับ อันนี้เราไม่ได้ทำไว้ขายนะครับ ทำไว้ประดับที่บ้านนะครับ นี่ ฮกหลงนี่เราไม่ได้ซื้อนะครับ ของเรามีเองอยู่แล้วนะครับ เราก็มาขยายเอง อันนี้เป็นฮกหลงนะครับ ปลูกเป็นฟอร์มกอนะครับ ท่านผู้ชม เอากอใหญ่ หัวใหญ่นะครับ อายุหลายๆ ปีวางไว้ตรงกลาง ส่วนรอบนอกก็ใช้หน่อเล็กนะครับ ล้อมรอบนะครับ อนาคตก็เป็นฟอร์มกอใหญ่แน่นอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะครับ ล้อมรอบด้วยเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ นี่ครับ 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 นี่เอาเจ้ากรุงไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านข้างรอบๆ ก็เป็นฮกหลงนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นไก่สุพรรณนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ไก่สุพรรณเหี่ยวลงหัวไปแล้วครับ นี่ครับ ใบเหี่ยวแล้วครับ เพิ่งย้ายกระถางนะครับ มาปลูกใหม่นะครับ ซึ่งตอนได้มาเนี่ยนะครับเขาฝังไว้ลึกมากครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเราซื้อมาจากร้านนะครับนะเขาฝังไว้จนนี่เลยครับนี่ ครับ แล้วมันก็ไม่โตสักทีนะครับ มีมาใบเดียวนะครับ ก็ไม่โตสักทีผมก็เลยย้ายออกมาใหม่ แล้วก็เอาดินออกฝังเนี่ยให้เห็นเอาหัวลงไปหน่อยนึงแล้วตรงนี้ที่เป็นดินเก่าที่เขาฝังไว้อะนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็อย่างเงี้ยแต่ว่าหัวมันยังอยู่อยู่นะครับ ท่านผู้ชมไม่ตายหรอกนะครับ อันนี้ก็ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางฮกหลงนะครับ ที่จะปลูกไว้เป็นฟอร์มกอ นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะครับ ปลูกไว้เป็นฟอร์มกอนะครับ เราย้ายกระถางมาใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้3-4 วันนี้แหละครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่3-4 วันหรอกนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นฮกหลงนะครับ ฟอร์มกอ ท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงกลางเราจะใส่ ไก่สุดสงวนนะครับ นี่ไว้ตรงกลาง แล้วก็ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ นี่ ส่วนกระถางนี้ก็ฮกหลงล้วนๆนะครับ แต่ว่าเราใส่กอใหญ่หนอใหญ่ นะครับ นี่จะทำให้เป็นฟอร์มกอเลยนะครับ ใส่กระถาง สีสวยๆไว้นะครับนี่ครับ เอาไว้ประดับ นะครับ ไว้ประดับบ้านเราเอาไว้โชว์บ้านเรา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะครับ ฟอร์มกอเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใส่กระถาง สีดำเป็นเหลี่ยมนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็เป็นฮกหลงนะครับ แล้วก็ล้อมรอบต้นบัวแดงนะครับ บัวแดงนะครับนี่ครับ เป็นต้นกลาง นะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยฮกหลงครับนี่ นะครับ นี่ครับ อันนี้กรุงไกเซอร์นะครับ ล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ กรุงไกเซอร์กับกรุงเดนมาร์กเนี่ยผมยังจำกันไม่ค่อยได้นะครับ ท่านผู้ชมไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนนะครับ อันนี้อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่มือบอน สีนะครับ บางทีก็จำไม่ได้สับสนไปหมดแล้วนะครับ ที่รู้จักก็มีแต่ฮกหลงนี่แหละครับ ที่รู้จักชัวร์ๆเลย นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น อีเหนานะครับนี่ อีเหนาล้อมรอบด้วยฮกหลงนะครับนี่กระถางนี้ นะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับ ก็เป็นฮกหลงนะครับฮกหลงล้อมรอบด้วยฮกหลงจะทำเป็นฮกหลงฟอร์มกอในอนาคตนะครับ เวลาเราปลูกเราก็จะปลูกให้ห่างกันนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมระยะต้นก็ประมาณ ครึ่งคืบนะครับ เกือบคืบนะครับ ตรงกลางนี่ก็ใส่ต้นใหญ่นะครับ หัวใหญ่2ต้น ส่วนรอบข้างก็ใส่4ต้นนะครับ4หน่อเล็กนะครับไว้รอบข้างนะครับ เพื่อว่าจะให้เป็นฟอร์มกอ ในอนาคตนะครับนี่ครับ เราจะเอาไว้ประดับที่บ้านเราแบบนี้นะครับ ส่วนมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นฮกหลงนะครับ ที่เราปลูกใส่ล้อรถยนต์ไว้นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มกออยู่หน้าบ้านเรานะครับ นี่ครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฮกหลงนะครับ ที่เกิดจากการผ่าหัวนะครับ ที่ผมเองก็ลองผ่าหัวนะครับ เพื่อว่าจะได้จำนวนเยอะขึ้น เพราะตอนนี้เราต้องการจำนวนแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เราไม่เน้นจำนวนนะครับ เราอยากแต่ให้มันหัวใหญ่ไปข้างหน้า กอใหญ่ไปข้างหน้านะครับ แล้วตอนนี้เราต้องการจำนวนเพิ่มขึ้น เราก็เลยลองผ่าดูนะครับ นี่ก็ได้มาแบบนี้นะครับ อันนี้ใบก็จะเขียวๆอยู่ นี่แหละครับ ก็คือที่เราปลูกประดับไว้ที่บ้านเรา นี่ครับ นี่ ต่อไปก็จะปลูกไว้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือเน้นไปที่ฮกหลง เราไปดูทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้เป็นพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์ใหม่ที่เราได้มาเพิ่มนะครับ ได้มาจากการไปรีวิวร้านค้า แล้วก็ทางร้านค้าแบ่งให้มาด้วย แล้วก็เราก็ซื้อเพิ่มด้วย ตัวไหนที่เราอยากได้เราก็ซื้อนะครับ บางตัวก็ที่เราไปรีวิวเขาให้มานะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ มีชายชล มีหงส์สุวรรณนะครับ มีสอพิญญานะครับ แล้วก็จะมีนะครับ หงส์ อันนั้นสีปราดนะครับ อันนี้ก็เป็นพระนารายณ์นะครับ อันนั้นก็ฮองเฮานะครับ ไก่ตัวงามนะครับ รวยล้นฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางไหมนะครับ เพชรพันล้านนะครับ อันนั้นก็เป็นขุนศรีวิชัยนะครับ เพชรพันล้านนะครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ นี่ก็นารายณ์เรืองภพนะครับ นะ ที่ใช้ขวดคลุมเนี่ยก็เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนะครับ มันไม่ค่อยแทงยอดนะครับ เหมือนเราใส่ตู้อบอะนะครับ ก็เลยใช้ขวดเป็นตู้อบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือนราหุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนารายณ์เรืองภพนะครับ ท่านผู้ชม ลืมไปนะครับ อันนี้ขุนศรีคชคงนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ขุนศรีคชคงตระกูลฮกหลงนะครับ อันนี้ทุกท่านคงรู้จักกันดีนะครับ ว่าไกเซอร์อะไรพวกนี้แหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กวนอิมนะครับ นี่แหละครับ นี่ก็คือเป็นบอนที่เราปลูกเพิ่มเพื่อว่าจะขยายไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตสวยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ ส่วนฮกหลงก็มีเยอะก็จริง แต่ว่าก็ยังไม่ขายนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม อันนี้เราก็จะปลูกไว้เป็นประดับนะครับ นี่จะเป็นฟอร์มกอเลยนะครับ อนาคตเอาไว้ประดับที่บ้านเราสวยๆ ไว้หน้าบ้านนี่แหละครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้าเราก็มีนะครับ บอนสีนะครับ ดาดฟ้าก็มีเยอะนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นกระถางใหญ่ๆ เอามาไว้ด้านล่างนะครับ ตรงโรงรถนะครับ ทางเข้าบ้านเรา นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก ไก่สุวรรณครับ ไก่สุดสงวนนะครับ ขอโทษทีนะครับ ไก่สุดสงวนกับฮกหลงครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ